Planner เป็นสินค้า Digital Product อีกชนิดหนึ่งที่ขายดีมากบน Etsy นะครับ ถึงแม้ว่าจะมีคนขาย Planner เป็นจำนวนมากนะครับ แต่ยอดการขาย Planner ก็ไม่ได้น้อยลงไปเลยนะครับ นั่นเป็นเพราะว่าสินค้า Planner นะครับ มีคนมีความต้องการเป็นจำนวนมากนะครับ ผมมีร้านตัวอย่างที่เขาขาย Planner อยู่บน Etsy มาให้ดู สอง ร้านนะครับ ร้านแรกก็คือร้าน Happy Download นี้นะครับ เห็นว่าเขามีสินค้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด รายการเองนะครับ แต่ขายไปแล้วนะครับ สองแสนหนึ่งหมื่น กว่าเซลล์นะครับ ลองมาดูยอดขายเขากันจาก alura dot io นะครับ เห็นว่ายอดขายของเขานะครับ หนึ่งหมื่น กว่า ยู เอส ดอลลาร์ต่อเดือนเลยนะครับ ถ้าเป็นเงินบาทก็ประมาณ สามแสนห้าหมื่น บาทต่อเดือนเลยนะครับ มาดูร้านที่สองนะครับ ร้านนี้มีสินค้าแค่ ยี่สิบสอง รายการเองนะครับ แต่สามารถทำยอดขายได้มากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน เซลล์นะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการขาย planner บน Etsy นะครับ สำหรับใครที่อยากจะขาย planner บน Etsy นะครับ ผมมี planner ที่เป็นรูปแบบของ Canva Template มากกว่า สองร้อย planner นะครับ ซึ่ง planner ทั้งหมดนะครับเป็นรูปแบบของ planner ที่เป็น Resale Right นะครับ สำหรับคนที่ซื้อ planner รูปแบบที่เป็น Resale Right ไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็สามารถนำไปแก้ไขใหม่แล้วก็นำไปขายต่อได้นะครับ ซึ่งในวิดีโอนี้นะครับจะมาสอนวิธีการแก้ไข planner ให้เป็นรูปแบบของเราเองนะครับ แล้วก็เทคนิควิธีการนำ planner ไปขายบน Etsy ยังไงให้ขายดีนะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดไฟล์เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะได้ไฟล์เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ มานะครับ โอเค ต่อไปให้เราคลิกที่ลิงก์บนไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ ลิงก์ที่เราคลิกนะครับก็จะพาเรามาที่ Canva นะครับ เสร็จแล้วให้เราคลิกที่ Edit Template นะครับ เราก็จะได้รูปแบบของ Planner ที่เป็น Canva Template มานะครับ ซึ่งเราสามารถแก้ไข Planner เนี่ยได้ทุกส่วนเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปทำการแก้ไขนะครับ ให้เราไปทำการแก้ไข Copy ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ โดยให้เรามาที่ไฟล์นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกที่แถบ Make a Copy นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาแก้ไขไฟล์นี้แทนนะครับ โดยเราจะทำการเก็บไฟล์เดิมนี้ไว้นะครับ มาทำการแก้ไขบนไฟล์ที่เราได้ทำการ Copy ขึ้นมาใหม่นะครับ วิธีการแก้ไขนะครับ หลักๆ ให้เราทำการแก้ไขหน้าปกนะครับ โดยวิธีการนะครับ ผมจะทำการ Duplicate หน้าปกขึ้นมาอีกอันนึงนะครับ คลิกที่ Duplicate Page นะครับ เสร็จแล้วมาที่ Design นะครับ ผมจะค้นหาคำว่า Self Care Planner นะครับ เลือกรูปแบบที่เราชอบนะครับ ที่เราจะนำมาใช้เป็นหน้าปก Planner ของเรานะครับ โอเค ผมชอบรูปแบบนี้นะครับ ผมก็คลิกเพิ่มเข้ามาใน Planner ของผมนะครับ โอเค ผมคลิกที่ Replace Current Page เลยนะครับ ต่อไปก็ให้ทำการแก้ไขสีแล้วก็ฟอนต์ของหน้าปกนะครับ โอเค ผมจะเอาส่วนอื่นๆออกไปนะครับ เหลือไว้เฉพาะเทคแล้วก็เทียนนะครับ เสร็จแล้วผมจะทำการเปลี่ยนฟอนต์ใหม่นะครับ มาที่ฟอนต์นะครับ เลือกรูปแบบฟอนต์ที่เราต้องการนะครับ สำหรับฟอนต์นี้นะครับ เป็นรูปแบบฟอนต์ที่ผมซื้อมานะครับ โอเค ผมจะทำการเปลี่ยนสีให้กับฟอนต์ด้วยนะครับ ต่อไปก็เปลี่ยนสีให้กับ background นะครับ อันนี้เป็นเพียงการแสดงให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ โอเค เมื่อเราได้รูปแบบที่เราพอใจแล้วนะครับ ผมจะทำการลบหน้าปกเดิมออกนะครับ มาที่ delete page นะครับ เราจะทำการเปลี่ยนรูปแบบของฟอนต์ให้กับทุกหน้าเลยก็ได้นะครับ ฟอนต์ที่เป็นส่วนของ heading นี้นะครับ หรือว่าเราจะเปลี่ยนโทนสีให้กับทุกเพจเป็นโทนเดียวกันหมดเลยก็ดีนะครับ แค่นี้เราก็จะได้ planner ที่เป็นรูปแบบของเราเองแล้วนะครับ โอเค เมื่อเราได้รูปแบบ planner เป็นของเราเองแล้วนะครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนการเตรียม planner สำหรับขายบน Etsy นะครับ โอเค ต่อไปให้เราทำการดาวน์โหลดหน้าของ planner ออกมาสัก ห้าหก หน้านะครับ โดยเลือกหน้าที่มีรายละเอียดเยอะๆแบบนี้นะครับ โดยทำการดาวน์โหลดออกมาเป็นไฟล์ เจ พี จี นะครับ โอเค ให้มาที่แชร์นะครับ คลิกดาวน์โหลด เลือกไฟล์ type เป็น เจ พี จี นะครับ เสร็จแล้วเลือกหน้าที่ต้องการดาวน์โหลดมาสัก ห้าหก หน้านะครับ โดยหน้าแรกเป็นหน้าปกนะครับ เสร็จแล้วก็เลือกหน้าอื่นๆนะครับ โอเค เมื่อเลือกได้แล้วก็คลิกที่ Done นะครับ คลิกดาวน์โหลด เก็บไว้ในโฟลเดอร์ที่เราได้ทำการเตรียมไว้นะครับ มาที่โฟลเดอร์ที่ผมได้ทำการดาวน์โหลดไฟล์มานะครับ ทำการแตกไฟล์ zip ออกมานะครับ ผมก็จะได้ไฟล์หน้าของ Planner นะครับ ที่เป็นไฟล์ เจ พี จี แบบนี้มานะครับ เสร็จแล้วผมมาหา Planner อื่นๆนะครับ โอเค ผมมาเจอ Planner นี้นะครับ หนึ่งร้อยสิบห้า Page Editable Canva Template นี้นะครับ ผมจะทำการดาวน์โหลดมาสัก สิบ หรือว่า ยี่สิบ เพจนะครับ ที่ผมเลือก Planner นี้นะครับ เพราะว่าเป็น Planner หน้าเดียวนะครับ จุดประสงค์ก็เพื่อต้องการที่จะแถมให้กับลูกค้านะครับ เพราะว่าการขายมีการแข่งขันสูงนะครับ เราต้องนำเสนอรายการสินค้าของเราให้แตกต่างนะครับ ถ้ามีสินค้าสำหรับแถมได้เราก็ต้องแถมนะครับ โอเค มาที่แชร์นะครับ คลิกดาวน์โหลด เลือกไฟล์ type เป็น เจ พี จี ก็พอนะครับ เสร็จแล้วเลือกไฟล์ที่เราต้องการที่จะทำการดาวน์โหลดนะครับ ผมจะแสดงให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ผมจะดาวน์โหลดมาสัก สิบ หน้านะครับ คลิกดาวน์โหลดนะครับ โอเค ผมจะเซฟไว้ในโฟลเดอร์เดียวกันกับไฟล์แรกนะครับ ทำการแตกไฟล์ zip ออกมานะครับ ผมก็จะได้ตัวอย่างของหน้า Planner แล้วนะครับ กลับมาที่ Canva นะครับ โอเค ผมจะเปิด Canva ที่หน้าต่างใหม่นะครับ ให้เรามาที่ช่อง Search นะครับ เสร็จแล้วค้นหาคำว่า ยู เอส Letter นะครับ เลือก ยู เอส Letter Portrait นะครับ โอเค ผมเลือกเป็น Blank Page นะครับ เสร็จแล้วมาที่ Design นะครับ เอาข้อความแล้วก็ส่วนที่ไม่ต้องการออกไปนะครับ สำหรับข้อความข้างบนนี้นะครับ ผมจะทำการเปลี่ยนข้อความใหม่นะครับ เป็นข้อความขอบคุณนะครับ เสร็จแล้วก็เป็นข้อความให้ลูกค้าเขาคลิกลิงก์ด้านล่างนี้นะครับ โดยลิงก์แรกก็คือ Planner ที่เราต้องการที่จะทำการขายนะครับ โอเค ผมมาที่ Planner นะครับ โอเค ผมจะทำการเปลี่ยนชื่อให้กับ Planner หน่อยนะครับ กลับมาที่หน้าดีไซน์นะครับ ใส่ชื่อ Planner ของเราเข้าไปนะครับ ต่อไปกลับมาที่ Planner นะครับ คลิกที่แชร์นะครับ คลิกที่ See All นะครับ คลิก Template Link นะครับ เสร็จแล้วคลิก Create Template Link นะครับ Copy เอาลิงก์นี้มานะครับ คลิก Copy นะครับ กลับมาที่หน้าดีไซน์ของเรานะครับ คลิกเลือกข้อความของ Planner นะครับ เสร็จแล้วคลิกที่ สาม จุดตรงนี้นะครับ มาที่แถบลิงก์นะครับ ถ้าไม่เห็นให้เลื่อนลงมานะครับ คลิกที่แถบลิงก์นะครับ เสร็จแล้วก็วางลิงก์ที่เราคัดลอกมาลงไปที่ช่องนี้นะครับ คลิก Done นะครับ ทำเหมือนเดิมกับ Planner ที่เราต้องการที่จะทำการแถมนะครับ โอเค ผมมาชื่อของ Planner นะครับ เสร็จแล้วทำการใส่ชื่อของ Planner นะครับ มาที่ Planner นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกที่แชร์ มาที่ See All นะครับ มาที่ Template Link คลิก Create Template Link นะครับ Copy Template Link นะครับ มาที่หน้าดีไซน์นะครับ เลือกข้อความนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกที่ สาม จุด มาที่แถบลิงก์นะครับ วางลิงก์ที่เราคัดลอกมาลงไปนะครับ คลิก Done นะครับ เมื่อเราได้ไฟล์นี้มาแล้วนะครับ ต่อไปให้เรามาที่แชร์นะครับ มาที่ดาวน์โหลดนะครับ เลือก file type ตรงนี้เป็น พี ดี เอฟ Standard นะครับ ถ้าเป็นไฟล์อื่นมันจะคลิกที่ลิงก์ไม่ได้นะครับ ต้องเลือกเป็น พี ดี เอฟ Standard นะครับ คลิกดาวน์โหลดนะครับ ผมจะเซฟไว้ในโฟลเดอร์เดียวกันนี้นะครับ โอเค มาดูไฟล์ พี ดี เอฟ ที่ผมเพิ่งดาวน์โหลดมาเมื่อตะกี้นี้นะครับ นี่นะครับ ไฟล์นี้ก็คือไฟล์ที่เราจะส่งให้กับลูกค้าที่มาซื้อ Planner กับเรานะครับ เมื่อลูกค้ามาซื้อ Planner กับเราไปนะครับ เขาก็จะคลิกที่ลิงก์นี้นะครับ เสร็จแล้วลิงก์ก็จะพาลูกค้ามาที่ Canva นะครับ ลูกค้าก็สามารถแก้ไข Planner Template ของเขาได้นะครับ โอเค เมื่อเราได้ไฟล์เหล่านี้มาแล้วนะครับ ก็คือไฟล์รูปภาพของ Planner นะครับ แล้วก็ไฟล์ พี ดี เอฟ สำหรับให้ลูกค้าดาวน์โหลดนะครับ ต่อไปให้เรามาที่ลิงก์ Planner Product Image นะครับ หน้านี้เป็นหน้า Canva Template ที่ผมได้ทำการเตรียมไว้ให้นะครับ โดยเราจะมาทำการสร้าง Product Image สำหรับ Planner เพื่อนำไปขายบน Etsy นะครับ เมื่อเราเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับ ให้เราทำการ Copy ก่อนนะครับ โดยมาที่ไฟล์แล้วก็คลิกที่ Make a Copy นะครับ ต่อไปไปทำการอัปโหลดไฟล์ที่ได้ทำการเตรียมไว้ขึ้นมาบน Canva นะครับ มาที่อัปโหลดนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกที่อัปโหลดไฟล์ ทำการอัปโหลดไฟล์ เจ พี จี ที่เราได้ทำการเตรียมไว้ขึ้นมาบน Canva นะครับ เมื่ออัปโหลดไฟล์ขึ้นมาแล้วนะครับ ทำการลากไฟล์ Banner มาใส่ Mockup Template นะครับ โอเค ผมจะทำการเปลี่ยนสีให้กับ Background นะครับ โอเค ก็ให้เราทำแบบนี้ไปจนครบนะครับ โดยเราต้องทำการใส่รายละเอียดสินค้าที่เราแถมด้วยนะครับ โอเค ผมจะทำการใส่ให้ครบทุกช่องเพื่อให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ทำการเปลี่ยนข้อความให้เป็นชื่อของรายการสินค้าของเรานะครับ เมื่อทำการแก้ไขเสร็จแล้วก็มาที่แชร์นะครับ เลือก file type เป็น เจ พี จี ก็พอนะครับ คลิกดาวน์โหลด ผมจะเซฟไว้ในโฟลเดอร์เดียวกันกับไฟล์เดิมนะครับ มาดูไฟล์ที่ผมได้ทำการดาวน์โหลดมานะครับ นี่ก็คือไฟล์ Feature Product Image นะครับ เราก็จะได้ภาพ Feature Product Image สำหรับ Etsy แล้วนะครับ ซึ่งภาพเหล่านี้นะครับ เป็นภาพที่สามารถนำเสนอรายการสินค้าของเราได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็ลองเอาเทคนิคนี้ไปสร้างรายได้จากการขาย planner บน Etsy กันดูนะครับ สำหรับคนที่อยากซื้อเครื่องมือสำหรับขาย planner ทั้งหมดนี้นะครับ ก็มี planner สำหรับ Resale Right ประมาณ สองร้อย รายการนะครับ แล้วก็ Etsy Product Image นะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้มาในรูปแบบของ Canva Template นะครับ สามารถแก้ไขได้หมดนะครับ